เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ ที่ห้องประชุมชั้น สอง โรงพยาบาลสมุทรสาคร นายนริศ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานการประชุมร่วมกับผู้อำนวยการโรงพยาบาลทั้ง สาม อำเภอ พร้อมด้วยโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรสาคร นายอำเภอเมืองสมุทรสาคร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ผู้กำกับสภ.เมืองสมุทรสาคร สสเขตหนึ่งสมุทรสาคร และผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมกันหารือและประเมินสถานการณ์ผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหว เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมา โดยเฉพาะในส่วนของอาคาร สิบสอง ชั้น โรงพยาบาลสมุทรสาคร ที่มีการแตกร้าวของผนังอาคาร ทั้งนี้จากการลงพื้นที่ตรวจสอบของโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด พร้อมด้วยคณะวิศวกรจากบริษัทเอกชนพบว่าในส่วนของโครงสร้างเสาตัวอาคาร คานรับและพื้นอาคารไม่มีความเสียหายและอยู่ในสภาพแข็งแรง ซึ่งมีเพียงผนังอาคารที่แตกร้าวเกือบทุกชั้น ซึ่งรอยแตกร้าวมีความกว้างประมาณ หนึ่งถึงสาม เซนติเมตร โดยหลังจากนี้จะให้ผู้เชี่ยวชาญเข้าตรวจสอบอาคารอย่างละเอียดอีกครั้ง คาดว่าจะใช้เวลา สามถึงห้า วัน จึงจะยืนยันถึงความปลอดภัยได้ ด้านการให้บริการผู้ป่วยคนไข้ต่างๆ โรงพยาบาลสมุทรสาครได้มีการปรับแผนรองรับด้วยการเปิดห้องผ่าตัด ห้องผู้ป่วยฉุกเฉิน ในโรงพยาบาลเครือข่าย สอง แห่ง คือโรงพยาบาลท่าฉลอมและโรงพยาบาลวัดเกตุมสามารถรองรับผู้ป่วยได้อีก หกสิบ เตียง และยังเปิดห้องปฏิบัติการที่สำคัญได้ครบทุกระบบ ประชาชนสามารถเข้าใช้บริการได้ตามปกตินะคะ ส่วนคนไข้ที่ถูกย้ายออกไปอยู่โรงพยาบาลสนาม ภายในโรงเรียนอนุบาลสมุทรสาครและโรงเรียนเทศบาลบ้านมหาชัย ตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุแผ่นดินไหว ได้กลับเข้ามารักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลสมุทรสาครและโรงพยาบาลเครือข่าย ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วนะคะ สำหรับโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชน และโรงพยาบาลกระทุ่มแบนค่ะ ได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวเพียงบางส่วน และสามารถเปิดบริการได้ตามปกติแล้ว โดยโรงพยาบาลบ้านแพ้วได้เปิดจุดบริการ One Stop Service ให้กับคนไข้ที่กลับไปเมื่อวันที่เกิดเหตุ สามารถกลับมารับยาแล้วก็รับบริการได้เหมือนเดิม นายนริศ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้เปิดเผยว่าหลังเกิดสถานการณ์แผ่นดินไหวส่งผลให้จังหวัดสมุทรสาครได้รับผลกระทบทุกภาคส่วนได้ออกสำรวจความเสียหายสถานที่สำคัญโดยเฉพาะในส่วนของโรงพยาบาลทั้งสามอำเภอซึ่งมีอาคารสูงเบื้องต้นโครงสร้างอาคารไม่ได้รับผลกระทบนะคะมีเพียงผนังอาคารบางจุดที่แตกร้าวเสียหายส่วนอาคาร สิบสอง ชั้นโรงพยาบาลสมุทรสาครแม้ว่าโครงสร้างจะไม่ได้รับความเสียหายแต่ว่าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อประเมินความปลอดภัยนะคะสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนซึ่งคาดว่าจะใช้เวลา สามถึงห้า วันสำหรับผู้ป่วยที่อยู่ภายในอาคาร สิบสอง ชั้นได้ส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลเครือข่ายของโรงพยาบาลสมุทรสาครเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ยทีมวิศวกรที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดของเทศบาลนครสมุทรสาครรวมถึงที่สำคัญคือของโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเนี่ย ได้มาร่วมในการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับในยืนยันเบื้องต้นในขณะนี้ว่าตัว อาคารโดยที่เป็นโครงของเสาและคานเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบนะครับ ด้านมวลเบาด้านในนะครับแล้วก็ที่พบเห็นในด้านนอกนะครับที่มีอาการแตกร้าวนะครับแต่เนื่องจากว่าในจุดการแตกร้าวต่างๆเนี่ย มีลักษณะของรอยเล็กและรอยใหญ่ปะปนกันไปนะครับในชั้นต่างๆที่ที่เกิดขึ้นนะครับก็เพื่อให้เกิดความมั่นใจของทุกฝ่ายและความปลอดภัยของผู้ที่จะ ต้องกลับเข้าไปใช้บริการในโอกาสไปเนี่ยทาง สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดจะได้ไปประสานหน่วยงานภาคเอกชนที่มีความเชี่ยวชาญเพิ่มเติมนะครับรวมถึงทางโรงพยาบาลสมุทรสาครเองเนี่ยได้มีหนังสือไปขออนุเคราะห์ถึงสภาวิศวกรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ส่งผู้เชี่ยวชาญรวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือที่เกี่ยวข้องนะครับเป็นการเฉพาะเป็นเทคนิคเฉพาะเนี่ยมาตรวจสอบอาคารให้มีความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็จะใช้เวลาอีกประมาณสัก สามถึงห้า วันนะครับใน ในการที่จะสามารถยืนยันถึงความปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่จะ เข้ามาปรับปรุงอาคาร สิบสอง ชั้นให้สามารถกลับมาใช้ในการดูแลพี่น้องประชาชนผู้ป่วยที่เข้ามาใช้บริการในรูปแบบดั้งเดิมได้นะครับ
นอกจากนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะยังได้สั่งการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตรวจสอบแล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดือดร้อนได้รับความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวสามารถแจ้งไปยังท้องถิ่นนั้นๆได้แล้วก็ฝากเตือนประชาชนค่ะให้ระมัดระวังมิจฉาชีพที่ฉวยโอกาสขอให้ตรวจสอบโดยตรงกับหน่วยงานราชการส่วนความเชื่อมั่นของการก่อสร้างทางยกระดับถนนพระรามสอง ทางกระทรวงคมนาคมและผอ.แขวงทางหลวงสมุทรสาครได้ยืนยันนะคะว่าถนนพระรามสองในเขตของสมุทรสาครไม่มีผลกระทบใดๆเกิดขึ้นกับโครงสร้างทางยกระดับแล้วก็ได้กำชับให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐและภาคเอกชนในการก่อสร้างทางให้คำนึงถึงมาตรการความปลอดภัยในการทำงานอย่างเข้มข้นเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนผู้ใช้เส้นทางค่ะ
ทางกระทรวงคมนาคมที่ยืนยันนะครับว่าผลกระทบในส่วนของพระรามสองเนี่ย ไม่มีผลกระทบใดเกิดขึ้นนะครับโดยเฉพาะโครงสร้างแล้วก็การสร้าง ในจุดทางยกระดับต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเขตของจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยนะครับแล้วก็เมื่อวานในส่วนที่เป็นข่าวเนี่ยก็ไม่ใช่ เป็นจุดที่เกิดขึ้นในสมุทรสาครด้วยนะครับก็ก็อันนี้เป็นเป็นข้อมูลที่ทางกระทรวงคมนาคมได้ยืนยันอยู่นะครับแต่ว่าเข้าใจว่าทางกระทรวงคมนาคมเนี่ยคงได้กำชับหน่วยงานเกี่ยวข้องในพื้นที่เนี่ยคงได้ มีการตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็คงมีการก็ขอฝากไปถึงผู้ประกอบการที่เป็นผู้รับเหมาทั้งสิบตอนในเขตพื้นที่ของสมุทรสาครเนี่ยได้ช่วยกันกำชับและดำเนินการตามมาตรการความปลอดภัยในระหว่างการก่อสร้างอย่างเข้มข้นด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะก็ยังได้ขอบคุณจิตอาสาและหน่วยงานต่างๆที่ช่วยกันดูแลในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยและจัดหาอาหารมาให้บริการเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งถือเป็นความร่วมมือที่ดีและเป็นความมีน้ำใจของคนสมุทรสาครค่ะ
ก็โดยรวมในขณะนี้ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับในขณะนี้เนี่ยเข้าใจว่าทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ยืนยันกับทุกท่านทางเมื่อเช้าแล้วนะครับว่าเหตุการณ์ของภัยพิบัติเรื่องของ แผ่นดินไหวเนี่ยได้ได้สิ้นสุดลงแล้วนะครับการ after shock อะไรต่างๆเนี่ยได้สิ้นสุดลงแล้วแต่ว่าเรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ยไม่สามารถแจ้งเตือนได้เป็นการล่วงหน้านะครับแต่ว่าก็ขอให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ติดตามข่าวสารของทางราชการพยายามตื่นตัวไว้นะครับแต่ว่าอย่าตื่นตระหนกจนเกินเหตุนะครับก็พยายามติดตามข้อมูลข่าวสารและการแจ้งเตือนน้องประชาชนนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ฝากมาแล้วนะครับเรื่องของ เอส เอ็ม เอส ที่ฉวยโอกาสในขณะนี้นะครับบางทีจะส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนลวงต่างๆ อย่าไปหลงเชื่อนะครับและกดเข้าไปอาจจะเป็น เอส เอ็ม เอส เรื่องของการดูดเงินหรือของมิจฉาชีพอะไรต่างๆก็ขออนุญาตฝากทุกท่านไว้นะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าที่ทุกฝ่ายนะครับของทางการแพทย์และการสาธารณสุขและบุคลากรที่เกี่ยวข้องของทางราชการทุกคนนะครับขอให้หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านและผู้บริหารท้องถิ่นนะครับเจ้าที่ที่มีหน้าที่ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงเวลานี้ขอให้ท่านได้ อยู่ประจำการในพื้นที่นะครับอย่าเพิ่งป่วยอย่าเพิ่งลาอย่าเพิ่งขาดที่ไหนนะครับขอให้ท่านทำหน้าที่ในการดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครอย่างเต็มที่นะครับก็ขออนุญาตฝากทุกท่านไว้
สนับสนุนโดย เอ็ม ซี FiberNet เน็ตบ้านเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน เร็วแรงได้ใจ พร้อมทีมบริการหลังการขาย